Are you ready? Stand by.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนพระประแดงนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นการฝึกยิงปืนภายในครอบครัวนะคะ แล้วก็ป๊าพ่อเราจะเป็นคนฝึกให้นะคะ นี่ป๊ากำลังเตรียมของอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมายิงปืนครั้งแรกกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
นี่นะคะทุกคนก่อนที่เราจะยิงปืน เราต้องมารู้จักกฎแห่งความปลอดภัยก่อนนะคะ พึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีลูก ตรวจดูเป้ายิงให้ชัดเจน ไม่หันกระบอกปืนไปในทิศทางที่ไม่ใช่เป้าหมาย ให้เอานิ้วไว้นอกโกร่งไกแล้วสวมอุปกรณ์ป้องกันค่ะ
โอเคนะคะกฎความปลอดภัยจบแล้วเดี๋ยวเรามาลองยิงให้ดูกันค่ะ
มา เดี๋ยวค่อยเป้ากระดาษแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแนวปืน พอแล้ว ได้ยินเสียงสัญญาณพร้อม แล้วค่อยยิงนะ ผู้ยิงพร้อมเริ่มยิง หายใจออก กำจัด ความกังวลซะพาราซิมพาเทติกเราเข้ามาแทน สร้างเส้นเล็งโฟกัสที่ศูนย์หน้า โอเคเคลียร์ปืนแล้วไปดูผลงาน เป็นไงผลงาน นี้100 รูนะ โอเคอยู่ในกลุ่มดีมาก มาน้องอุ้ย ไป อันเนี้ยมีความแม่นยำแต่ว่าไม่เที่ยงตรงแม่นยำก็คือเนี่ยยังเกาะอยู่ในกลุ่มเนี้ยแต่ไม่เที่ยงตรงเที่ยงตรงของเราต้องอยู่นี้แม่นยำด้วยเที่ยงตรงด้วย ตาปิมแล้ว
ผ่านไปแล้วนะคะ กับการยิงปืนครั้งแรกของพวกเราวันนี้สนุกมากเลยนะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย